บ้านที่เคยบอกว่ามีเปรตอะครับ
ไม่หูกูดังครับ
นี่ตรงนี้
เออ
เอ้ยแต่ตรงนี้เห็นอยู่ตรงนี้เห็นอยู่มาดู
ขี้แตก
<laughs>
วันนี้ทุกคนวันนี้เดี๋ยวมาบ้านไอ้เจมรอบที่สองเป็นบ้านหลังที่สองนี้บ้านไอ้เจม เป็นบ้านอ้าวกูถามหน่อยทำไมแม่มึงถึงมาอยู่แบบว่าเป็นกระต๊อบอย่างเงี้ย
มันมีบ้านใหญ่เงี้ยลองซูมไปบ้านใหญ่อันนู้น
จริงๆบ้านอ๋อบ้าน
โอ้เกือบนั่งแล้ว
จริง
บ้านใหญ่คืออันนู้น
จริงๆบ้านมีอยู่แล้วแต่ทำไมถึงย้ายมาอยู่ตรงนี้
ใช่ เพราะว่าโดนผีหลอกเพราะว่าบ้านนั้น
เฮ้ยมึงอย่าไปพูดงั้น
ไม่ได้พูดแบบก็เหมือนว่า
ไม่ได้พูด <laughs> แต่พูดไปแล้ว
แบบใส่ร้ายเขาอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่า
เดี๋
ฟังดิ
ยวให้แม่มึงเล่าให้ฟังก็ได้ แล้วนี่ใครเนี่ย
อันนี้ลูกติดต้องคว้านใหม่
เป็นลูกใครลูกแม่มึงเหรอ
ลูกกู
อะ
เอง หลายคนไม่เชื่อว่ากูมีลูกล้อเล่น
อืม
เล่นอยู่คนเดียวอะหนุกอยู่คนเดียวเลยมึงบ้าป่ะเนี่ย โอ้ยอย่าไปทำมันดิ
โป๊กหวัดดีก่อนหวัดดีคนก่อนหวัดดีครับก่อนเร็วๆดิ หวัดดีก่อนนู่นมองกล้องนี่มองกล้องหวัดดีครับก่อน
แล้วให้คนดูเมนว่าเหมือนหน้าเหมือนไอ้เจมส์ป่ะ
คนไหนไอ้เจมส์ดีกว่า คนไหนไอ้เจมส์
นั่งไงดีเดี๋ยวใครออก
ก็โอเคนะครับวันนี้มาบ้านไอ้เจมส์ก็ชิวๆอ่ะเพราะว่าจริงๆไม่ใช่บ้านหรอกคือจริงๆบ้านมีอยู่แล้ว
ใช่อันนี้
อันนี้มาฟาร์มใหม่
ฟาร์มใหม่แล้วก็นี่
ปวดขี้ไป
ออกจากอะ
มึงไอ้ให้มึงสัมภาษณ์มึงนี่กูปวดขี้จะตายแล้ว
นี่ไอ้นี่
แล้วกูจะทำไง
ที่มึงบอกว่ามึงอยากดูที่เล่นไพ่นี่ตรงนี้ซูมไปนี่
สัมภาษณ์ ใช่เหรอ
ตรงนี้
จุ๊มนี่เหรอ
ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้เป็นกระต๊อบขึ้นมาแล้วเป็นแบบไม้ไผ่ขึ้นมานะ เหมือนว่าทำแลนด์มาร์กอ่ะเนี่ยตรงนี้เล่นเป็นยาวไปนู่นอ่ะทั้งไฮโลทั้งอะไรเนี่ยคือสิ่งผิดกฎหมายอยู่ตรงนี้หมด
แล้วจะตอนนี้เลิกแล้วเหรอ
ก็เหมือนว่า
แม่เล่นไพ่อยู่ไหม
เล่นปะ แม่ได้เล่นไพ่อยู่ไหม โอเคเล่น
เสียไหมเสียเลยได้
เสียปะ
โอ้ย
ไปนอน
<laughs> ล้างจมูก
รอทำกับข้าวเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้
เกี่ยวข้าวอะไรนี่อันนี้ยำกบ
ยำกบ นี่
ไหนมึงลองชิมให้กูดูดิกูไม่เห็นกล้ากินเลยเจม
เดี๋ยวเอาช้อนก่อนนะ
ไม่ใช่เลยนะว่าดูน่ากลัวตรงหนังมันอ่ะ
เยสพอมาไล่มานาก็นั่ง
โอ้โห มาบ้านมึงนี่เนาะมึงนั่งพับเพียบ
นี่เนื้อเหมือนเนื้อไก่ให้ไอกินด้วย
โอ้ยมึงเอาเลย
กินแล้วแผลหาย
ตามเรื่องใจมึงอ่ะกูให้มันหายธรรมชาติ
อร่อยอร่อย
มึงก็กินเลยอร่อยอ่ะ
เอ้ามึงไม่แดกไง เอ้าเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวให้คนดูก่อนปิ๊บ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 ปัญญาอ่อน
เอา
<laughs>
โทษโทษโทษ
เดี๋ยวมาดูบ้านมึงกันดีกว่า
ได้
มึงนั่งตรงนี้นะ โอเคไหม
อย่าเพิ่งกินยำกบนะ
ห้ามไปไหนห้ามกินยำกบห้ามกินสลามห้ามกินแม่เหล็ก
เหล็กไหลเหล็กไหลเหล็กไหลมา
ห้ามกินสปินเนอร์ ห้ามกินนะ แต่งเกงถูกด้านไหมน่ะ
ถูก
แล้วเป็นอะไรมันอยู่ตรงนั้น
ทำไมมันปิ้นออกมาอย่างเงี้ย
แม่มาแล้ว โอ้ยแม่เจ๊แม่โอ้โหไอ้เจ๊วันแม่ไปช่วยแม่ ไปวันแม่ไปช่วยแม่ พูดเพราะ
คุณแม่ครับ หนักไหมครับ ขำอะไรอะแล้วต่อยกระเด็นไปนู่น
ตอนแหล
โอ้โห
แล้วไปพูดงั้น
อันนี้แม่ใครยังไม่เคยเห็น
แม่เจมบอกตอนนี้เล่นไพ่จริงไหมแม่
จริง
แม่ยอมรับ
ก่อนแม่ทำซุ้ม
เอาดีด้วยเอาสุดเลย
แล้วทีนี้โควิดไง
อ๋อไม่มีลูกค้า
โควิดเขาให้ไม่ให้ชุมนุมไง
อ๋อจะมีเล่นบ้างใช่ไหมครับ
มี
คงได้เลยแม่
เสีย เล่นไพ่
ครับ
เสีย
ก็งั้น
เสียมากก็ได้ลูก
อ๋อจะสนุกไปเลยครับ
สนุกไป
อ๋อนับเลข
โอ้ยเจมเอาตำส้มมาแกะใหม่ลูกอันใหม่อันนี้ไม่เอา
เอาแล้วจะรู้ไหมล่ะ
ไม่เอา
โอ้ย ทำไมชอบหัวเสียอย่างเงี้ย
ไอเจมเป็นแม่ทำตัวดีๆไม่ใช่เป็นแม่ไม่ได้วันนี้
ใช่
ใช่
วันนี้มันแม่
กูก็เพิ่งรู้ <laughs> เห็นเขาโพสต์กันอ่ะ ใครร้องเมื่อกี้แล้ว
อะไรลอดช่อง
ตัวอะไรร้องเมื่อกี้นี้ตัวอะไรร้อง ตัวอะไรร้องโง่เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวค่อยตอบก็ได้แล้วอยากตอบ
ไอ้เจมจะไปดูควายอ่ะ
ไม่ใช่ควายกูไม่ใช่ควายบ้านกู
อะไร
บ้านเขา
ฮะควายสีน้ำเงิน ใช่เหรอ ควายสีน้ำเงินจริงเหรอ ไปเบนู่น
มีข้าวเหนียวเปล่า
ไม่มี ไม่ได้สั่งน้องซื้อกี้เดี๋ยวแม่ทอดหมู
ได้ครับ
เดี๋ยวทำกับข้าวให้กินลูก
โอเคครับ
แม่มันก็ไม่อยากกินยำกบกันเอ้ยเขาไม่กล้ากินยำกบกัน
ทำไมอ่ะ
กินไม่เป็น
อร่อยนะ
ตอบดิตอบคำถามด้วยว่าทำไม
เนี่ยโล250
นั่น
โอเค
แพงด้วย
ไอ้มาชิม
เอาเลยมาลอง
ต้องลอง
เอา
ลองทุกคน
เจมไม่ชอบกิน
เดี๋ยวมาขี้ข้าวแบบนี้ให้ลองคนเดียว
มีส่วนผสมมีปลาร้ามีอะไรเนี่ยอันนี้อร่อย
เดี๋ยวลองอันนี้ตรงเนื้อ
เคยกินแต่แบบทอดเลย
เคยกินได้อร่อยเหมือนกัน
เนื้ออูม เอากูกินแล้วมึงกินนะ
กิน
เข้าไป เป็นไงอร่อยกูบอกแล้วนั่นน่ะติดใจ อันนี้ไข่เนี่ยกินตรงนี้
เอาเนื้อไม่เอาไข่ นี่
นี่ตรงนี้อร่อยนี่
มันก็เหมือนเนื้อนั่นแหละ
พี่ตีด้วยเอาพี่ตีกิน
ใส่ไหมดูกิน
เหมือนยำเนี่ยเหมือนยำมะม่วงอ่ะ
ให้พี่ตีกินให้พี่ตีกิน
เดี๋ยวค่อยกินอันนี้ก่อนเลยทายก่อน
โอ้
ทายก่อนเดี๋ยวกินทีเดียว
นั่นแหละ
ปกติไหม
ก็ปกติอะไร
อร่อยไหม
แต่ไอ้เจมส์ก็ลองกินหนังดิลองกินหนัง
แม่กูไม่ชอบหนังเหมือนกัน
มึงเอาเยอะนะ
กินก็ได้ หนังอ่ะ
อุ้ยแล้วมดกัด
นี่หนัง
ไม่ร่วงหรอกนะ
เหมือนสาหร่าย
กินไม่เป็นจริงหรอ
นัว
กูว่าต้องมีเงินตกมั้งแหละตรงนี้
ไหนไปดูดิ
ตรงนั้น
ไม่มีหรอกส่วนมากเขาเล่นแบงก์กัน
เอาดิ
แบงก์กาโม่
เล่นมีชิปเหรอ
แบงก์กาโม่
โอ้โหคุ้มโคตรดีอ่ะเจม โห
นะเฮียเนาะ
อืม
ตีแล้วปลูกกัญชา
แต่มันเสียอย่างนึงว่ามันหนีได้ทางเดียวดิ
ใช่
คือมันออกไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้
เออไม่ได้
เคยมีตำรวจเข้ามาให้แม่เล่าให้ฟัง
เอาดิ
นี่ก็
โดนจับขัง
ตีตำรวจ นี่คือตีตำรวจนะ
ตอแหล
<laughs> ยุงกัดมดกัด
ยุงกัดยุงกัด
ไปครับไป
ไปรอกินข้าว รอถ่ายตอนกินข้าว
ต่อยไป
เจ็บ
แล้วไปต่อยเขาทำไม
ต่อยใคร
ไอ้นี่เอาปูมาให้ดู
เล่าแม่ฟัง
ไม่เอา
เล่า
เราค่อยเล่า
เล่าเลย
นั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาค่อยเล่า
เออก็เล่าเลย
เออนะ
เล่าให้ฟัง อะไร
นี่ต้มนะต้มกินแล้วกินนะ เหมือนพวก阿拉斯ก้าเลยนะเว้ย
แต่นี่อะไร
阿拉สปู
เจม
ไม่ใช่ เหมือนนะวะมันเหมือนตรงไหนวะ
เหมือน
นี่
มึงอย่าทะเล่นทะลึ่ง
เปลือกหำเปลือกหำ
เปลือกบ้ามึงบ้าเปล่าหนีบ
เอิบเลยเนี่ย
เลยอันนี้คือปูนาใครไม่เคยเห็นเนี่ยปูนา ถ้าปู
เป็นเขมร
เหม็นว่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเตา
ตะภาพน้ำ
เตา
มีหลายอย่างให้ล่ะ
ตะภาพ
เปี้ยเอามาทำไมเนี่ย
เอามาเลี้ยงเหรอพวกเอามาเลี้ยงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกัดมือ
กัดมือนะ พวกเอามาเลี้ยงเหรอ
รอ
รอใคร
รอไม่ออก
รอเต่า
โอเค เมื่อไหร่จะออกให้อ่ะ ออกมาแล้วออกมาแล้วนี่เขาออกมาแล้วนี่ ออกมาแล้วน่ะ
สลามโป
เอาสลามโป
เฮ้ยอย่าว่าพูดเล่นพูดเล่น
อย่าไปแกล้งมันนะ เอาไปเก็บไว้นะมันตาย
เอาไปเลยไปใส่ตู้ไว้
เอาไปเก็บไว้
อ้าวนี่เอามาจากตรงไหน แล้วมาจากตรงไหนอ่ะเมื่อกี้
นี่ ดู ใครเอามาให้
พี่จับเอง
เป็นพี่กูซะแล้ว
รอ
ไอ้นี่ก็ปวดขี้จะตายแล้วเนี่ย
ไปขี้ก่อนไปเดี๋ยว
ไม่ให้ไอ้ดำเนินรายการวันนี้ กู ขี้เล็ดขี้เล็ด
มันก็ บรรยากาศดีโอ้โหแต่หน่อไม้โคตรใหญ่
ใหญ่เท่าอะไร
เฮ้ยเก็บไปให้ยาไหมเอาไหมหมูทะฮะ
จะไปเก็บหน่อไม้เขาทำไมอ่ะ
มึงจะพูดทำไมอ่ะ
ใหญ่จริง
โอ้ยมันจะขึ้นเป็นตอแบบนี้แล้วนี่ เอาไหมเดี๋ยวแท้ให้
มันกินได้หรือเปล่าน่ะ
มันกินได้มันคือหน่อไม้
อะไรอ่ะ
หน่อไม้ป่า
ไอ้เจมส์เต่าเกิดแล้ว แล้วมึงจะทำอะไรเนี่ย
จะแท้หน่อไม้
มาดูหน่อไม้
แล้วไปแซ่ทำไมของใคร
ไม่รู้
จะเอาอย่างเดียวเลยอ่ะ
เอาลองดูดิเอาทำลองทำดิมึงทำเป็นไง
มีของ
ไทยบ้านอ่ะ
ต้องมีเสียม
สับปุ้ง
ไอ้เจมส์ลองดิ
นี่ควายมองควายมันตื่นนะน่ะเดี๋ยวเขาด่า
นี่เอาไม่ออกไม่ได้ครับ
ถีบก็หักแล้ว
เอามันถีบดิ
หักครึ่งนึงอ่ะ
มึงถีบดิ
ไอ้เจมส์อย่ากวนตีนได้ป่ะ
เอามึงไปรอแดกข้าวดีกว่ามึงไปเข้าน้ำไปถ้ามึงปวดขี้
ไม่เข้าไม่เข้าไม่ปวด
เดี๋ยวพวกกูกลับบ้านแล้ว กูต้องตีนเงินเบอร์
แล้วไปต่อยเขาทำไม อันนี้เล่าให้น้องฟังแล้วให้ไปบอกแม่
แนว
เล่าเลย
เดี๋ยวกูจะซัดกับมันก่อนตอนนี้
เล่าดิ
มันขี่รถทางสองรอบแล้วตัวครับเห็นไหม
ไม่เกี่ยวคนละเรื่องกัน เมื่อวานเราไปลุมต่อยเข้ามา ต่อยกับ เด็กไหนก็ไม่รู้เนี่ยสองคน
เฮ้ยจะไงหลัง
ไปแล้วน่ะ
แล้วไปต่อยเขาทำไม
มันเขี้ยว
อันธพาลพักนะ นายวะ เอาต่อไปเก็บ
ไปเก็บเร็ว
เก็บไม่เป็นอ่ะ
ขอได้ไหมขอได้ไหม ขอได้ป่ะ ขอได้ไหมเดี๋ยวไปปล่อย
เออ
ขอให้เขาได้ไหมให้พี่
ขอนะ
เอาไง
เอามาเก็บ
เก็บไหน
เก็บนู่นน่ะ
แล้วใครเลี้ยงไว้หนูเลี้ยงไว้เหรอ
ให้อะไรมันกิน
มันอยู่กับหนอน
อยู่กับหนอน ใช่เหรอ
ให้อะไรมันกิน
หมัด
ให้อะไรมันกินเนี่ย งั้น เอาไปเก็บมา
โอ้ยเจมส์เอ้ย
เก็บไม่เป็นอ่ะ
เจม
เสียงลงคอแล้วน่ะ ล้างจมูกหน่อยไหม
ล้างจมูกเปล่า ล้างจมูกไหม
มานี่มา
เอาไปเก็บตรงไหนเดี๋ยวเจมไปเก็บให้
โอ้
เขาเรียกอะไรนะไอ้ที่พวกพี่บอกเมื่อกี้ พลัมเหรอ
ไข่ผำ
ไข่ผำ
ขอ
มันกินได้เหรอพี่ไข่ผำอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
มันกินได้
เป็นไข่ของอะไรพี่
ของผำ
แล้วผำคือไข่
เพื่อนไข่
ไข่กับผำอะไรเกิดก่อนกัน
ไข่กับผำอะไรเกิดก่อนกัน ไข่กับผำอะไรเกิดก่อนกัน ไข่กับผำอะไรเกิดก่อนกัน ไม่เป็นอย่างใจเลยวะ โอเครอกินข้าวไอ้เจ๊มาซัดยำกบอีก
เอาเดี๋ยวก็เรากินข้าวกินกับข้าวอร่อยกว่า
เอาดี
กินข้าวอร่อยกว่านี้
นี่ หูดับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ไม่ได้ถ่ายตอนว่ากินข้าวหยุดกินข้าวจบไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะให้ไอ้เจม
กินข้าวก็ต้องใช้เวลาส่วนตัวอย่ามายุ่ง
ไอ้พูดไป
อย่ามายุ่ง
เฮ้ย
ตอนนี้เรา มาสด้า
ตอนนี้คืออะไร
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ทุ่งนาทุ่งหญ้าซาวาน่าวันนี้เรามาเที่ยวทุ่งนา ตอนนี้เราจะมาปิดคลิปกันที่นี่นะเพราะว่าที่บ้านพี่เจมมัน คือว่าไงคือผีเยอะอย่างที่เขาบอก <laughs>
มีผีจริงไหมไหนเอามึงลองเล่าดิไอ้ตีต้องถือให้มันเล่าให้ฟังดิมันมีอะไรเอาที่น้องมึงบอกว่าปอบมากิน
คือแม่แม่กูมันเป็นเป็ดที่เขาเคยเห็นไหมที่นาแบบเนี้ย
เป็ดอะ
พูดเป็ดก็รู้แล้ว
เป็ดอะเป็ดดำอะ นั่นแหละแล้วเขาเลี้ยงไว้มันจะเป็นคอกใช่ไหมครับเป็นคอกแล้วก็มีเป็ดประมาณ 4-5 ตัว แล้วเขาบอกว่าเป็ดอ่ะมันหายไปตัวละวันตัวละวันแต่ว่า
วันละตัว
เออ
ตัวละวัน
ขอโทษ แล้วก็พอไปดูศพอ่ะศพเป็ดอ่ะครับดูซากเป็ดอ่ะ ข้างนอกเป็ดอ่ะยังดีแต่ว่าไส้
หาย
ใน
ไม่น่ากลัวเลย
แต่ว่าไส้นงไส้ในอ่ะมันหาย
พวกเครื่องใน
พวกเครื่องในมันอ่ะหายแต่ว่ามันเป็นการตายที่แบบปัญญาอ่อนอ่ะ การตายที่แบบโง่อ่ะ ว่าเขาก็เลยก็สันนิษฐานว่าแถวนั้นมันเป็นดงด้วยไง
ก็ไม่มีอะไรมากไปกินข้าวบ้านเขาเสร็จแล้วก็กลับ
เอาจริงๆที่กูชิ่งมาคือกูไม่อยากล้างจาน กูพูดตรงเลย
ไม่แม่กูล้างแล้วเขาไม่อยากให้มึงเก็บเห็นไหมล่ะ
กูอยากเก็บหรือเปล่าล่ะ
แล้วมึงไม่พูดอย่างนั้น
กูก็บอกแล้วกูบอกแล้วกูรู้อยู่ <laughs> กูรู้อยู่ว่าเป็นอย่างนี้
ไม่ขี้มันจะแตกเวลายืนอย่างเงี้ย
ดูกางเกงคนแต่ละคน
<laughs> ยืนพิงรถ โอ้โหรถอย่างเลอะ
โอเคครับตอนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามครับมันเกมไปซื้อได้นนทวัฒน์โคติ้ง
มี เพียงเท่านี้แหละ
นี่อาจารย์เนี่ยอยู่ที่บ้าน ที่เคยบอกว่ามีเป็ดอะครับ
ไม่ หูกูดังครับ
นี่ตรงนี้ เฮ้ยแต่ตรงนี้เห็นอยู่ตรงนี้เห็นอยู่มาดู
เห็นอะไร
บ้านเก่ากูอะ เนี่ยเห็นไหม
หลังไหน
หลังสีเขียวๆเห็นไหม
หลังคาที่เขียวอ่ะ
เห็นหลังนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วใครอยู่
ก็ มันเป็นบ้านสองหลังข้างกันบ้านญาติกูแล้วก็บ้านกู
ไม่กูถามว่าใครอยู่
ตะบูอยู่มึงรู้จักไหมล่ะ
ใครนะ
ตะบู <laughs> พูดชื่อไปอ่ะบูโดนหาดหินเนี่ยมึงรู้จักเปล่า
โอเคครับฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปบ้านใครรอบหน้าไปบ้านใคร
ไม่มีไปแล้วเขาไม่ต้อนรับ
มี
อันนี้รู้จักหมดครับ เดี๋ยวนี่เรียกว่าตบได้เลยเดี๋ยวนี่เรียกว่าตบ
แต่บรรยากาศตรงนี้แม่งดีแบบ
หน้าอะไร ว้าว
ยืนว่าวครับ
ไอ้ไม่พ้นเรื่องหื่นกามอ่ะ
แล้วปูมาก็เหมือน
ทุเรศ
ปูก็เหมือนปูเสือปูแล้วปูเล่นไอ้เกลี้ยงพี่จี๊บพี่จี๊บ
เอาเลยเลย
พี่ไม่เอาพี่
โอ้ยเจ็บแขน
กูเจ็บเหมือนกันแล้วมึงเล่นทำไมอ่ะ
ไปเจอกันครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวมึงต่อยกันนี่มึงต่อยกันนี่ดูนะ
ไม่ต่อย
เดินกลับแล้วเดินกลับแล้ว
ต่อย
ไอ้น้องพี่ขอโทษ
ไม่ต้องมาง้อ
<laughs> โอ้ไปซะไป
ไปบ้านไหนต่อไปบ้านใครต่อ EP หน้า
เลือกเอาดิมึงเลือกเอาดิมึงอยากพิมพ์ไอ้พิมพ์มาดิมึงเม้นมาดิ
ไปบ้านไหนต่อครับทุกคน คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะไปนะฝากกดไลค์ subscribe ครับ
ไปบ้านกูไหมเอาจริงผมมีบ้านอีกหลังนึง
ที่ไหน
ในเมืองเลยใจกลางเมือง
ที่ไหน สุราษฎร์นะ
โอ้โหเอาไว้ก่อนแล้วกัน
หยอกเล่นหยอกเล่นไม่มีแล้วมีแค่นั้นแหละ ไม่มีที่อยู่แล้ว
โอเคครับทุกคนถ้าจะเห็นผมส้มๆหน่อยกูขี้แตก มันขี้
คือไอ้นี่ขี้เป็นน้ำ สีโออิชิอ่ะพวกมึงลองนึกดู
ขี้แตก
แล้วเพิ่มแล้วแดกชาเขียว นึกถึงเด็กอันนั้นนะที่มันขี่รถหลัง
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหมอไซค์